เป่าก่อนร้อน ต้มพอเดือดแล้วใส่เลยขาหมู ขาหมูของเรานะครับวันนี้ พากินต้มยำขาหมูครับ สดร้อน ร้อนๆพอมีแหงครับ ใส่เลยครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ใส่ต้มยำก้อนสองนะครับแล้วก็ซุปหมูหนึ่ง เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ฝาเหมือนเดิมนะครับ ผงนัวครับ ผงนัวผงนัวผงนัว ปลาเลย น้ำปลาร้านะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบแบบมีกลิ่นปลาร้าด้วย น้ำตาลครับ ตาลนี่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวหน่อยเพิ่มความเข้มข้น ซอสหอยครับ แล้วแต่ชอบครับจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ใส่แล้วแต่ชอบนะครับ คนครับ ปิดฝา สุกแล้วนะครับโอ้ เปื่อยเลยนะครับเด้งๆดูสิ เด้งๆเลยนะครับเนี่ย ว้าว ขาหมูของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่นี่นะครับผัก ลงไป ต้นหอมผักชีฝรั่ง แก๊ส เสร็จ หร่อยเอง